สวัสดีครับ ผมนายวสันต์อุปฐานานะครับ เป็นครูฝึกขับขี่ปลอดภัยของศูนย์ฮอนด้าสกลนครนะครับ หรือบริษัทสกลวีซีมอเตอร์ของเรานะครับผม ครับวันนี้ผมก็จะมาสาธิตแล้วก็ให้ความรู้วิธีการเอาตัวรอดในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุแล้วรถจมน้ำนะครับ เนื่องจากรถของ Honda ของเรานะครับ คือมันก็จะมีระบบไฟฟ้า เข้ามาช่วยเกือบทั้งหมดนะครับผม เพราะในกรณีที่รถจมน้ำนี่แน่นอนครับ ประตูของเราไม่สามารถเปิดเองแน่นอนครับ ก็มีทางเดียวคือวิธีที่จะเอาตัวรอดในกรณีที่รถจมน้ำนั่นก็คือการทุบกระจก เพื่อที่จะออกมาจากตัวรถนะครับผม กระจกที่ใช้ในรถของ Honda ของเรานะครับ ก็จะมีอยู่สองประเภทนะครับ ก็จะมีหนึ่งเป็นแบบลามิเนตนะครับผม ลามิเนตก็จะเป็น ตัวกระจกบานหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจกนิรภัย เป็นกระจกสองชั้นนะครับผม ก็จะมีตัว ฟิล์มเป็นตัวกั้น แล้วก็จะมีกระจกอยู่หน้าหลังนะครับผม ตัวนี้มันจะเวลาแตกมันก็จะมีรอยร้าวนี้ครับ อันนี้คือผมเอาตัวที่มันเกิดอุบัติเหตุมาแล้ว คือมาจำลองให้ดูว่าเวลาแตกมันก็จะเป็นรอยร้าวแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นชนิดที่สองนะครับ ที่ติดตั้งในรถของ Honda ของเรานะครับ จะเป็นแบบ tempered ตัวนี้ก็คือจะติดรอบๆนะครับ นอกจากบานหน้าก็จะมีบานประตูแล้วก็กระจกบังลมหลังนะครับ จะเป็นกระจกแบบชั้นเดียวนะครับ ตัวนี้คือความบางมันก็จะบางกว่าตัวที่เป็นสองชั้นนะครับผม โดยปกติก็จะมีเวลาประมาณสองนาทีนะครับ ที่น้ำจะเข้ามาในตัวรถ ในระหว่างนี้เราก็ตั้งสติแล้วก็มองรอบๆไปในตัวรถนะครับ ว่ามีอุปกรณ์ที่สามารถที่จะทุบกระจกได้ไหม แต่วันนี้ผมจะแนะนำก็จะมีหนึ่งหมอนรองศีรษะนะครับ สองหัวล็อก belt เพราะพวกนี้มันแข็งครับ สามารถทุบแล้วก็งัดกระจกได้ครับผม แต่วันนี้ผมจะใช้ไอตัว Safety Hammer ตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ก็ควรจะมีติดรถไว้ในกรณีที่ฉุกเฉินนะครับ คือหาซื้อตามท้องตลาดได้ อันนี้ผมไม่ได้มาขายของนะครับ มันก็จะใช้งานได้สองประเภทนะครับผม แล้วก็ดึงฝาออกมาฝั่งนี้จะเอาไว้สำหรับ ทุบกระจกนะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตที่กระจก ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านนี้ คืออันนี้ก็มีความสำคัญนะครับ ใช้ในการตัด belt ในกรณีที่ belt มันล็อก ก็เบื้องต้นผมก็จะมีเครื่องมือ safety พวกนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายจากเศษกระจกนะครับผม สวมอุปกรณ์ safety เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะทำการ ทดลองทุบกระจกนะครับ อันนี้จะทดลองบานหน้านะครับผมกับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ วิธีการใช้นะครับ เราก็กดไปที่กระจกแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ นะครับ มันก็จะมีรอยแตกประมาณนี้ครับ อันนี้คือ รอยของบานหน้านะครับ แล้วเราก็จะมาทดลองบานกระจกประตูนะครับ ทีนี้ อันนี้บานข้างนะครับ ก็ทำเหมือนกันกับบานหน้านะครับ กดลงนะครับ แล้วก็ดันเลย นี่เป็นแค่เพียงการใช้อุปกรณ์พิเศษในการทุบกระจกนะครับผม สำหรับกระจกของรถที่ใช้งานจริงมันก็จะมีฟิล์มกรองแสงติดอยู่นะครับมันจะไม่แตกกระจายอย่างที่ผมสาธิตนะครับผมพอมันแตกมันก็จะ แตกออกมาติดกับไอตัวแผ่นฟิล์มนะครับออกมาเป็นแผ่นเลยจะเป็นแบบเม็ดข้าวโพดนะครับผม ครับเดี๋ยวผมสรุปเลยนะครับในเมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อันดับแรกหนึ่งคือเราต้องมีสตินะครับผมผมแนะนำเลยให้เลือกทุบ บานข้างที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดนั่นแหละครับผม คือไม่แนะนำให้ทุบกระจกบังลมบานหน้าครับผมเพราะกระจกบังลมบานบานหน้ามันจะมีความหนาและแตกได้ยากครับผม สุดท้ายนี้ผมหวังว่าท่านน่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ และยังขอย้ำเหมือนเดิมนะครับ สติต้องมีแล้วก็มองหาอุปกรณ์ที่อยู่รอบตัวเราให้เกิดประโยชน์มากที่สุด นะครับผมและเพียงเท่านี้ชีวิตเราก็จะปลอดภัยครับสวัสดีครับ